สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ The Hangman นะครับ หรือว่าความรู้สึกที่รอคอยคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยให้ใครสักคนหนึ่งมา เช่นพลังงานของไพ่ The Hangman จะเห็นภาพของคนหนึ่งเนี่ยที่ถูกให้หัวไว้อยู่แต่เหมือนกับสิ่งที่เขาให้ไปเนี่ยกลับได้รับความทรมาน ความเจ็บปวดหรือว่าอีกาดำอ่ะที่สิ่งที่เหมือนกับมองเราไม่ดีมองไม่เห็นสิ่งดีที่เราเคยให้เคยทนน่ะ ก็เลยแม้ว่าความรักของชาวราศีตุลหลายท่านตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15ธันวาคมเนี่ยเป็นเสมือนกับการที่คุณเริ่มนิ่งแล้วคุณเริ่มออกมาคุณเริ่มเหมือนกับ หยุดละหยุดในการที่เหมือนกับทรมานตัวเองหยุดรอคอยหยุดคาดหวังกับสิ่งที่ เขาคิดว่าเขาจะเห็นคุณค่าคิดว่าเขาจะเห็นสิ่งดีคิดว่าจะหยุดทำไม่ดีหรือว่าทำร้ายกันเนี่ย ฉันพลังของไพ่ The Hangman เป็นเสมือนกับความรู้สึกความคิดถึงการรอคอยที่ชาวราศีตุลหลายท่านเริ่มนิ่งเริ่มหยุดนะครับพอเริ่มทบทวนตัวเองแล้วไพ่ Two of Pentacles ขึ้นมาครับเหมือนกับพลังงานของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่1ถึง15ธันวาคมเนี่ยเหมือนเราได้คำตอบแล้วว่าอะไรมันดีสำหรับชีวิตอะไรที่เป็นเหมาะสมคู่ควรหรือคุณเองใช้เวลากับสิ่งเหล่านั้นมาครึ่งชีวิตนะครับใช้เวลามาครึ่งชีวิตหมายความว่าอยู่กับการรอคอยอยู่กับความคิดถึงอยู่ความทรมานนะครับคาดหวังว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะเข้าใจจะเลือกจะคิดได้แต่เหมือนกับวันเวลาที่ผ่านพ้นไปเนี่ยมันทำให้ชาวราศีตุลรู้ตัวแล้วนะว่าถ้าเขาจะรักอะนะครับเขาจะไม่ทำแบบนี้เขาจะไม่ลังเลเขาจะไม่นอกใจเขาจะเหมือนกับกลับมารักษากลับมารู้สึกกลับมาคิดได้ในช่วงที่มีเวลาในช่วงที่ทันเวลานั่นเอง ชั้น Two of Pentacles หรือไพ่2เหรียญใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวัน15ธันวาคม เปรียบเสมือนกับคนรักของคุณเนี่ยมีการเป็น Two of Pentacles นะครับมองข้ามวันเวลาที่ผ่านพ้นมาทั้งที่คุณเนี่ยเคยเป็นเหรียญในมือเคยมีการช่วยเหลือเคยมีการ support เคยมีสิ่งดีร่วมกันมาครับเคยใช้เวลาร่วมกันมานะครับก็คิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคนรักของคุณจะมีสิ่งดีหรือเข้าใจตอบแทนกลับมาแต่พอรู้สึกรู้ตัวแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกทิ้งไว้กลางทางเพราะเขาไปเลือกคนอื่นมากกว่าเพราะเขานอกใจเพราะเขาโกหกเพราะเขามองไม่เห็นสิ่งเหล่านั้น จน Two of Pentacles หมายความว่าชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่1ถึง15ธันวาคมเนี่ยเป็นเสมือนกับคุณมีความรักใหม่ๆเข้ามาเช่นกันนะ การตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้องการใช้เวลากับตัวเองการเลือกในความรักที่เข้ามาทดแทนสิ่งที่เคยเจ็บเคยทนเคยทรมานเคยไร้คุณค่าเคยเสียเวลากับการรอคอยกับการคิดถึงกับการทรมานกับการถูกทิ้งนั่นเองครับ ทำให้พลังของไพ่ใบที่3เนี่ยคือไพ่ของ The World ขึ้นมา เห็นภาพของการที่เปิดโลกธรรมชาติการเริ่มต้นชีวิตการเกิดชีวิตการเกิดใหม่ ก็เลยมาว่า The World ใบนี้เป็นเสมือนกับดวงชะตาของชาวราศีตุลเลยว่าตั้งแต่วันที่1ถึง15ธันวาคมเนี่ยหลายๆคนมีโอกาสได้เดินทางได้ทำกิจกรรมใหม่ๆมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนรักด้วยการสร้างครอบครัววางแผนอนาคต ขึ้นบ้านใหม่เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักการมีบุตรการริเริ่มสร้างอนาคตหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณโสดอยู่เนี่ย เคยทนเคยเจ็บ เคยทุกข์นะครับ The Hangman เคยเจ็บปวด เคยยึดติดก็ปล่อยวาง เคยพะวงก็ปล่อยไป ก็ไหลก็ตัดพะวงอะจนทำให้คุณรู้สึกรู้ตัวแล้วว่า พลังงานของไพ่ใบนี้ รู้อย่างเงี้ยออกมานานแล้วรู้อย่างเงี้ยตัดความเจ็บตัดความเสียใจเลิกรอเลิกทน เลิกเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นนานแล้วเพราะ The World เปรียบเสมือนกับพลังงานที่คุณดีขึ้นในช่วงของวันที่1ถึง15 ธันวาคมถึงสิ้นปีนี้ ดีขึ้นเรื่องของการใช้ชีวิตดีขึ้นเรื่องของการเริ่มต้นดีขึ้นในเรื่องของการที่มีโอกาสได้พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆการเริ่มสิ่งใหม่ๆเรื่องของการใช้ชีวิต The World ก็เริ่มนะว่ามีโอกาสได้พบเจอความสัมพันธ์ถึงขั้น เจอคนต่างชาติต่างภาษา เจอคนทางไกลเข้ามาช่วยเหลือ เจอคนทางโซเชียลทางออนไลน์หรือคนรักที่มีการแนะนำนะครับ รู้จักเดินทางท่องเที่ยว พบปะผู้คนสังคมใหม่ๆ The World ก็เริ่มแล้วว่าใครก็ตามที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย หรือใครที่ก็ตามที่มีแฟนหรือคนรักใหม่แล้วนะ เปรียบเสมือนกับความรักที่คุณเนี่ย ไม่ต้องกลับไปเสียดายเวลา ไม่ต้องกลับไปเสียดายสิ่งที่เคยเสียไป เพราะตอนนี้คุณคือ Two of Pentacles กับไพ่ The World คุณมีความสุขแล้วนะ คุณมีค่าแล้วนะ คุณอยู่กับสิ่งที่พอเหมาะพอควร อยู่กับสิ่งที่คู่ควรแล้วนะ ดีกว่ากลับไปไร้คุณค่า ดีกว่ากลับไปทรมาน ดีกว่ากลับไปเจ็บปวด เจ็บปวดกับการรอคอย กับความเสียใจ กับการถูกทิ้งครับ รอแล้วไม่ได้อะไร รอแล้วเหมือนกับคิดว่าเขาจะคิดได้ รอแล้วเหมือนกับเขาจะเห็นคุณค่า แต่สุดท้ายการรอคอยของคุณหรือการอดทนของคุณหรือความเจ็บปวดของคุณเนี่ย กลับได้การรอคอยแล้วสุดท้ายมันจะได้อะไรอะรอคอยแล้วได้อะไรประมาณนี้ ไพ่ใบต่อมา เป็นพลังของไพ่ The Justice หรือพลังงานของความถูกต้องความถูกใจความยุติธรรม ความรักแท้ ก็ทำให้ว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่1ถึง15 ธันวาคมเนี่ยเป็นเสมือนกับการที่คุณมีโอกาสได้พบเจอความรักแท้คู่แท้ที่คุณเชื่อมั่นมั่นหมายต่อกัน นะครับนำพาให้คุณมาสร้างชีวิตสร้างครอบครัวสร้างสิ่งดี มันเป็นความสัมพันธ์ที่คู่ควรเหมาะสมกับสิ่งที่คุณควรได้รับอะ The Justice ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีตุลให้มีโอกาสพบเจอคนรักที่เข้ามาปกป้องดูแล ห่วงใย หมายมั่นถึงการมั่น การแต่งงานงานมงคลสมรส การเหมือนกับเป็นคู่แท้รักแท้ที่เข้ามาช่วยเหลือส่งเสริมดวง ส่งเสริมชะตา ให้คุณเหมือนกับได้เริ่มทำสิ่งที่มีอนาคตมีความสุขสร้างครอบครัวคนที่คุณรัก แต่หลายคนมีการท่องเที่ยวมีกิจกรรมดีมีการแต่งงานมีงานมงคลนะครับ มีการวางแผนชีวิตวางแผนสร้างครอบครัววางแผนแต่งงานวางแผนขึ้นบ้านใหม่ วางแผนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ก็เลยแม้ว่าใครโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสพบเจอความรักแท้จาก The World การตามหาใครสักคนบนโลกใบนี้การค้นหาใครสักคนจนพบจนเจอ เป็นบุพเพสันนิวาสเป็นดวงชะตาที่คู่แท้รักแท้ที่กำหนดเอาไว้ พรหมลิขิตอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งที่คุณได้รับ คุณเลยเหมือนกับไพ่ The Justice กับ The World หมายความว่าคุณมีความสุขคุณมีอนาคตที่ดีนะครับ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาไม่ต้องไปทนทุกข์ไม่ต้องไปเจ็บปวดแล้วนะ ส่วนคนที่เลิกราหรือจากไปมีไพ่ Two of Pentacles หมายความว่าเขาไม่เห็นคุณค่าคุณในวันนั้นเนี่ย แต่ The Hanged Man หมายความว่าวันที่คุณเจ็บวันที่คุณรักวันที่คุณทนวันที่คุณรอเนี่ยเขาไม่กลับเขาไม่เห็น แต่พอคุณเริ่มต้น The World หมายความว่าพอเราเริ่มอยู่ดีมีสุข พอชาวราศีตุลเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นทำตัวใหม่ ค่อยๆออกมาจากความเจ็บจากความทุกข์ เพราะมันเจ็บมานานเพราะมันทนมานานเพราะมันรอคอยมานานเพราะมันเสียใจมานานกับการถูกทิ้งกับการเฝ้ารอครับจนรู้สึกรู้ตัวว่า The Justice หมายความว่าคุณจะผ่านความเจ็บถือดาบผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจเพื่อไปเจอ The Justice หมายความว่าเพื่อไปเจอสิ่งดีๆส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย เขามีไพ่ของ The Justice จะได้รับเวรกรรมเขาเรียกว่าอะไรกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ หลายคนเชื่อเรื่องเวรกรรมหลายคนเชื่อเรื่องการกระทำ ก็เริ่มนะว่าเขาทำกับคุณยังไง เขาจะรับสิ่งไม่ดีสิ่งติดนั้นติดตัวเขาไป ผมเริ่มแล้วคนรักของชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยสุดท้ายนะครับ มันจะมีการชดใช้เวรชดใช้กรรม เพราะ The Temperance หมายความว่าสิ่งที่เคยเสียไปหรือเคยเจ็บหรือเคยเสียน้ำตาไปเนี่ยเขาชดใช้เวรกรรมแน่นอนเขาได้รับผลกรรมแน่นอนและเขาจะกลับมารู้สึกรู้ตัวเลยว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณไปเนี่ยมันคือการทำร้ายสิ่งที่มันเหมือนกับ เลือกสิ่งที่มันผิดทำผิดจากสิ่งที่เคยรักเคยดีต่อกันเนี่ยไปทำสิ่งที่เลวทำสิ่งที่ชั่วทำสิ่งที่โกหกความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนอกใจโกหกหลอกลวงกันไปเนี่ย สุดท้าย The Temperance หมายความว่าเวรกรรมมันจะค่อยๆตัดตัวเขาไปมันจะค่อยตามติดเขาไปเขาจะได้ชดการชดใช้ชดเชยสิ่งที่เคยทำผิดทำไม่ดีกับคุณ จนกลับมา Temperance หมายความว่าเขาสัมผัสได้แล้วว่าควรจะกลับมาแก้ไขควรจะกลับมาปรับความเข้าใจควรจะกลับมาคิดได้ แต่คุณเนี่ยมีไพ่ The Temperance หมายความว่าคุณเป็นกับไม่เสียแล้วเทลงไปหมดแล้วหมดความรู้สึกหมดความเจ็บหมดความเสียใจจนตัวเองไม่อยากจะกลับไปผูกเวรผูกกรรมแล้วกับสิ่งที่มันผ่านพ้นความเจ็บผ่านพ้นความเสียใจเพราะ ทุ่มเทไปหมดแล้วเห็นไหม Temperance เททั้งใจเททั้งน้ำตาเททั้งความรักเททั้งกายทั้งใจทั้งหมดทั้งตัว นะครับเทจนไม่เหลืออะไรร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตา นะครับจนรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเรายังรักนะแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะกลับไปทุ่มเทหรือกลับไปเสียใจอีกจนคนรักของคุณนะครับที่เลิกราหรือจากไปเนี่ยกลับมาชดใช้เวรชดใช้กรรมเขาจะได้รับเวรกรรมส่วนคุณจะค่อยๆดีขึ้นแต่ขอให้คุณเนี่ยอย่าเอาน้ำตาหรือเอาเท้าลงไปในน้ำเลย นะครับอย่ากลับไปดมดิ่งอย่ากลับไปถดถอยอย่ากลับไปตกต่ำนะครับอย่ากลับไปรู้สึกรู้ตัวกับสิ่งที่ เสียเวลาหรือว่าทนทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นเลยถ้ามันใช่อ่ะมันจะไม่เหนื่อยมันจะไม่เจ็บจะไม่ร้องไห้จะไม่ต้องมานั่งรู้สึกแบบนี้เลยนะ ทำให้พลังของไพ่8ถ้วยใบนี้ทำนายชาวราศีตุลย์ท่านเลยว่าวันที่1ถึง15 ธันวาคมเนี่ยเปรียบเสมือนกับการเดินทางการเดินออก ก็ได้ทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับการที่เดินมาเดินออกจากความเจ็บความเสียใจแต่ถ้วย8ใบยังวางอยู่อ่ะคุณเหมือนกับทิ้งความรักวางอยู่ตรงนั้นเอาความรักวางอยู่ตรงนั้น นะครับแม้คุณจะเดินออกมาแต่ความรักไม่ได้หายไปไหนไพ่ใบนี้แค่อยากจะบอกชาวราศีตุลย์คนที่คุณรักแค่นั้นเองครับว่าต่อให้จากกันไปต่อให้เสียกันไปอ่ะแต่ความรักมันยังคงอยู่ความรักมันยังอยู่ที่เดิม นะครับเพียงแต่8ถ้วยใบนี้หมายความว่าชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ยไม่ได้หมดรักนะแต่มันหมดแรงแล้วที่ต้องร้องไห้หมดแรงแล้วที่ต้องเสียใจ นะครับขอหลุดพ้นขอปล่อยวางเพราะมันเหนื่อยมามากเพราะมันเจ็บมามากเพราะมันทุกข์มามากจน8ถ้วยเป็นเสมือนกับความรักที่ชาวราศีตุลย์ท่านมีโอกาสพบเจอความสุขที่เดินทางไปเจอสิ่งที่เดินทางไปเจอดวงจันทร์ดวงดาวเดินทางไปเจอคุณค่าไปเจอความฝัน ผมเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณจะพบเจอสิ่งดีๆในการเดินต่อ มันไม่ต้องเจ็บที่เดิมไม่ต้องเสียใจตรงที่เดิมๆก็พอแล้วแค่นั้นแหละ และไพ่8ถ้วยใบนี้หมายความว่าการพบเจอการเดินทางหมายความว่าชาวราศีตุลจะเดินเหมือนกับไปเจอความรักที่จากการเดินทางจากการไกลนะครับจากการติดต่อสื่อสารคนแนะนำและ8ถ้วยเป็นเสมือนกับความรักที่อยู่ตรงไหนแล้วมีคุณค่าก็เดินออกไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าเสียใจเจ็บปวดร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆอ่ะเป็นนาฬิกาก็ต้องเดินเป็นคนก็ต้องเดินถ้าเกิดไม่เดินเนี่ยก็เหมือนกับคนที่เป็นของตายหรือว่าตายทั้งเป็นนั่นเองครับ8ถ้วยก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณเดินออกมามันทิ้งความรักไว้อยู่วันใดวันหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยมีไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับไพ่8ถ้วย เขาจะเห็นความรักเห็นดวงดาวเห็นคุณค่าของคุณแต่คุณเดินออกมาไกลแล้วนะถ้าเกิดใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆแบบนี้ แย่จนทำดีไม่ได้ดีให้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่เห็นค่า ถ้าเราเดินออกมาไกลเกิน5เดือนเกิน8เดือนไปแล้วหรือว่าหลุดพ้นไปแล้วเนี่ยเราจะหันกลับไปเจ็บหรือหันกลับไปเสียใจอีกเพราะสิ่งที่เป็นไพ่8ถ้วยกับ The World หมายความว่าชาวราศีตุลย์ท่านเนี่ย มีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ที่เข้ามาทดแทนสิ่งที่เสียไปเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขเดินตามความฝันเดินตามดวงดาวเดินตามคุณค่าของชีวิตดีกว่าครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย9ดาบ Nine of Swords คุณเคยคาดหวังเคยสร้างอนาคตเคยคิดที่จะเหมือนกับอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขคิดว่าจะกลับมารักกันกลับมาคืนดีกับปัญหาความเจ็บปวดเสียใจอะ แต่9ดาบเป็นเสมือนกับความรักที่คนรักของคุณเนี่ยเขาทำให้คุณเจ็บทำให้คุณผิดหวังทำให้คุณเสียใจที่คุณรักเขานอนรอคอยเขาร้องไห้ถึงเขาคิดถึงเขาทั้งน้ำตาก็มี นะครับหลับตาก็เหมือนกับเห็นภาพเขาอยู่อะ ฉัน9ดาบหรือ Nine of Swords ไปนี่หมายความว่าคุณไม่ต้องเจ็บไม่ต้องเสียใจอย่างน้อยก็ ไม่ต้องเจ็บแล้วนะไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจแล้วนะความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณได้รับมันนั่งร้องไห้เสียใจนอนร้องไห้เสียใจเนี่ยจนตัวเองไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียใจอีกต่อไปอย่างน้อยมันก็พ้นทุกข์พ้นจากความเจ็บ ส่วน9ดาบใบนี้หมายความว่าคนที่เคยทำร้ายคุณไปเนี่ยเขาไม่สามารถกลับมาทำร้ายคุณได้อีกเห็นไหมมันคือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็เลยทำนายว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ย เขาจะเป็นไพ่9ดาบครับความเจ็บปวดที่คุณได้รับคุณทิ้งความเจ็บไว้ให้เขารู้สึกรู้ตัว ผมเลยนะคนรักของชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยจะกลับมาถึงขั้นรู้สึกรู้ตัวไม่พอได้รับเวรกรรมด้วยเจ็บปวดด้วยเสียใจด้วยเหมือนกับที่ทำไว้กับคุณจนรู้สึกแล้วว่าพอคุณเดินจากไปจริงๆเนี่ย2เหรียญเขาจะใช้วันเวลาเขาจะเห็นเหรียญมากมาย นะครับเขาจะจดจำคุณไปจนตายเขาจะไม่วันลืมเลือนคุณหรอกกับสิ่งที่เคยมีต่อกันกับสิ่งที่เคยรักกันกับสิ่งที่วันและคืนที่ผ่านพ้นกันมาไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆการเคยมีความสุขการเคยช่วยเหลือการเคยเดินจับมือเคยทำสิ่งต่างๆเคยไปสถานที่ต่างๆเคยใช้เวลาร่วมกันนั่นแหละ นะครับกับสิ่งที่เคยให้กันนั่นแหละ มันยังคงอยู่ไม่เคยจางหายนั่นเองครับ ไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่า Nine of Wands พอคุณเดินออกมาไกลแล้วเนี่ยไม้เท้ามันอยู่ตรงนั้น ก็เลยทำนายคนรักของชาวราศีตุลที่เลิกราหรือจากไปหรือมีปัญหากันไปเนี่ย เขาคิดถึงคุณเขาไม่มีวันลืมคุณหรอกทำนายให้แบบนี้แต่เขากลับมาหาคุณไม่ได้เพราะเขารู้แล้วว่าชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ย ไปสู้เพื่อตัวเองแล้วอยู่ด้วยตัวของคุณเองแล้วหลายคนไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินมีชีวิตที่มีความสุขความเจริญมีคุณค่ามีอนาคต เหนื่อยเพื่อตัวเองอะรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันอย่างเงี้ยก็มีนะ จนไพ่เก้าไม้เท้าไปเนี่ยคำว่าคนรักที่เลิกลาหรือจากไปกลับมาอยากจะตามคุณอยากจะกลับมาแก้ไขปัญหา แต่คุณเดินออกมาไกลแล้วครับแต่คุณเจ็บจนรู้สึกว่าตัวเองลุกขึ้นสู้ได้ตัวเองแล้วยืนขาด้วยขาของตัวเองแล้วมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว จนทางไพ่ Four of Wands หมายความว่าชาวราศีตุลย์ท่านมีโอกาสพบเจอความรักที่เดินหน้าไปต่อสิ่งที่คุณพบเจอหมายความว่าใครก็ตามที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักที่จากการเดินทางทางไกลทางออนไลน์ผ่านพ้นทุกข์ผ่านพ้นปัญหา หลายคนมีความเจริญเรื่องของการงานความก้าวหน้าในชีวิตเรื่องของการที่มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือเมตตาอุปถัมภ์นะครับ The Justice อนาคตที่สดใสอนาคตที่มั่นคงปลอดภัยถาวร ไม่ต้องกลับไปลดค่าตัวเองไม่ต้องกลับไปเสียดายกับสิ่งที่ผ่านพ้นไปกับความเจ็บปวดความเสียใจมันผ่านแล้วนะ ฉะนั้นสี่ไม้เท้าทำนายแบบนี้เรามีโอกาสพบเจอความรัก ที่มีการนำพาให้มาเจอกันนำพาให้การพบเจอความรักที่เหมาะสมคู่ควรยุติธรรมมีโอกาสพบเจอความรักแท้คู่แท้ บุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตซึ่งมีโอกาสพบเจอความรักถึงขั้นเฉลิมฉลองงานแต่งงานงานมงคลสร้างชีวิตสร้างครอบครัวใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสได้ขึ้นสิ่งดีๆกับคนรักได้ทำสิ่งดีกับคนรักทำบุญนะครับเที่ยวนะครับกิจกรรมดีร่วมกับคนรักแต่งงานมั่นหมายอะไรอย่างเกิดขึ้นมามีบุตรนะครับหลายคนมีบุตรก็มีนะราศีตุลที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้ก็มีนะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นไพ่ของ Page of Pentacles หรือไพ่ของเด็กถือเหรียญ ทำนายบทสรุปดวงชะตาของชาวราศีตุลหลายท่านเลยว่าสุดท้ายคุณจะได้รับสิ่งที่คุณควรจะมีสิ่งที่นั้นกับตัวคุณนะ เด็กถือเหรียญคือการได้รับหัวใจของตัวเองกลับคืนมาเรื่องของการเงินความมั่นคงในชีวิตคุณค่าที่คุณคู่ควรคุณค่าที่คุณได้รับกลับมาครับ เด็กถือเหรียญก็ได้ทำนายว่าสุดท้ายความสิ่งต่างๆที่หายไปเนี่ยอย่างน้อยมันก็ได้รับคุณค่าตัวเองกลับมานะครับอย่างน้อยมันก็ได้รับสิ่งความสำคัญความรักความมั่นคงการจับต้องได้เรื่องสิ่งดีๆที่มีดีกว่าไปคว้ากับสิ่งที่ทำเท่าไหร่รักเท่าไหร่ให้หัวใจให้สิ่งดีเขาไปเท่าไหร่ เขาก็ไม่รักเขาก็ไม่เห็น ผมทำนายเลยว่าชาวราศีตุลในท่านสุดท้ายคุณจะพบเจอสิ่งที่มีความสุขความมั่นคงคุณค่าในชีวิตและมีคนรักนำพาคุณค่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาให้กับคุณโดยการที่อยากจะสร้างครอบครัวอยากจะลงหลักปักฐานอยากจะดูแลช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาคุณให้กับคุณทุกอย่างเห็นคุณมีค่าก็ควรจะไปอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ นะครับก็เลยทำนายว่าการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นเพราะอะไร เงินเหลือเยอะขึ้นออกมาแล้วไม่ต้องทุ่มเทแล้วไม่ต้องทำเพื่อใครแล้วพอเรากลับมาทำเพื่อตัวเองชีวิตดีมีความสุขการงานการเงินดีขึ้นครับนะครับฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีตุลกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะการเป็นไพ่ของ The Wheel of Fortune หรือกงล้อแห่งดวงชะตาทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องกันไปเนี่ย ก็ยังคงวนเวียนวงเวียนกงกรรมกงเกวียนต่อกันเลยแหละหมายความว่าเขาจะได้รับกรรมด้วยนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น เพราะการที่เขาวนเวียนกับคุณเนี่ยเป็นการวนเวียนที่ Queen of Wands อยากกลับมาแต่คุณไม่เอาเขาแล้ว อยากกลับมาให้ความสนใจคุณแต่คุณมีความรักใหม่แล้วหรือคุณเดินออกมาไกลหรือคุณมีการโฟกัสเรื่องการงานแต่คุณเจ็บปวดเสียใจจนเหมือนกับไม่ได้หมดรักนะแต่ไม่ทนแล้วแต่มันหมดแรงแล้วอะ และไพ่เด็กถือเหรียญครับ ในวันที่ชาวราศีตุลการงานการเงินดีขึ้น นะครับ การงานการเงินดีขึ้นเนี่ย พอเขาเห็นว่าคุณมีเงินมีงาน มีสิ่งดีๆในชีวิต เขา Seal of Pentacle อ่ะอยากจะกลับมาห่วงก้าง อยากจะกลับมารักษา อยากจะกลับมาคืนดี ด้วยการกักเอาไว้ด้วยคำว่ารักด้วยคำว่าคิดถึง แต่ คุณเลือกได้นะ เพราะเหมือนหลายคนมีการหลุดพ้นจากเวรกรรมหลุดพ้นมานานแล้วเลิกลามานานแล้วซึ่งใครหลายคนถ้าเกิดเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปแล้วมี Wheel of Fortune หมายความว่าถ้าเกิดยังเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไม่เกิน3เดือนไม่เกิน2เดือนไม่เกิน4เดือนเนี่ย พยายามแก้ไขเวรแก้ไขกรรมแก้กรรมซะ ด้วยการทำดีต่อกัน ด้วยการเห็นสิ่งดีด้วยการรักษาความสัมพันธ์ต่อกันและกัน แต่ถ้าเกิดทำแล้วเนี่ย ไม่เห็นคุณค่าเสียไปแล้วเนี่ยเขาอยากได้คุณคืนนะ แต่มันไม่ทันแล้ว เพราะชาวราศีตุลเนี่ยท่านมีความรักที่ดีมั่นคงนะครับ เลือกในสิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเราเองแล้วอะคงไม่กลับไปโดนกักเอาไว้หรอก คงไม่กลับไปเหมือนกับเป็นสิ่งของเป็นของตาย นะครับ กับใครสักคนหนึ่งนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีตุลเนี่ยท่านว่า we all met here ไม่ต้องไปคิดมากนะ ไม่ต้องไปรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้สึกไม่มีคุณค่าไม่มีอะไรนะ เพราะไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลเนี่ยท่านว่าให้คุณคิดถึงตัวเองนะกัน อย่าไปคิดถึงเลยว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นค่าคุณ คุณไม่มีคุณค่าพออะไรเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีตุลเนี่ยท่านว่า พอคุณเริ่มมองเห็นตัวเอง พอคุณโฟกัสตัวเองเนี่ย คุณจะรู้เลยว่ามีคนรักและต้องการคุณ มีคนรักและตามหาคุณ และสิ่งที่คุณตามหาอยู่เนี่ย คือตัวเองมากกว่า คุณจะพบเจอคุณค่าความสุขความรักดีๆ ส่วนคนรักที่เลิกราหรือจากไปเนี่ย คุณไม่ต้องไปหาคำตอบว่าทำไมเขาถึงทิ้งเราไป สุดท้ายเขาจะกลับมาตามหาคุณ และทุกอย่างที่คุณเจอเนี่ย นะครับ คุณไม่ต้องไปคิดตรงนั้นหรอก เดี๋ยวมันจะสะท้อนกลับไปหาเขา เดี๋ยวเขาจะรู้สึกรู้ตัวเองว่า ทุกอย่างที่คุณทำไปเนี่ย มันจะผลต่อกรรมสะท้อนกลับไปหาเขานะกันนะครับ ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ